สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ที่ชอบอุปกรณ์แคมปิ้งแล้วก็อาวุธปืนนะครับ วันนี้ก็มาแปลกกว่าทุกวันก็คือมาอยู่เป็น campground นะครับเป็นไร่ของเพื่อนดีกว่าเอาอย่างนี้ก็วันนี้จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับ หม้อสแตนเลสกับหม้อ Titanium ที่ว่า หม้อไหนจะเดือดเร็วกว่ากันที่ค้างไว้ใน episode ก็จะเป็นหม้อของ ทอมชูนะครับน่าจะของจีนเหมือนกัน Titanium 750 มิลลิลิตรนะครับ อันนี้ก็มิติอัตราส่วนนี่ เรียกว่าใกล้เคียงกับสแตนเลสตัวเก่าที่ รีวิวไปแล้วนะครับอันนี้เพราะว่าฝา นะครับ marking เหมือนกันเป๊ะเลย ขนาดใช้แทนกันได้เนี่ยนะครับใช้สลับอัน ผมคิดว่าเป็นโรงงานเดียวกันนะครับแค่ตีคนละแบรนด์เฉยๆ นี่นะครับตูดมัน marking ตัว arc spot จะเป็นข้างละ3คู่เหมือนกันเลย น่าจะโรงงานเดียวกันเป๊ะนะครับแค่ใช้วัสดุต่างกันกับตีคนละแบบ วันนี้ก็จะเป็น condition เหมือนเดิมคือน้ำ500 มิลลิลิตรนะครับ กับเตาตัวเดียวแต่ใช้แก๊ส2กระป๋องเป็น LPG ที่ ถ่ายมาจากถังใหญ่นะครับ ก็จะเป็นน้ำหนักใกล้เคียงกันเลย จะได้ไม่มีข้อไหนได้เปรียบเสียเปรียบนะครับกระป๋องนี้ก็364 กรัม นะครับ อีกอันนึงก็367 กรัมนะครับไม่มีตัวไหนได้เปรียบเสียเปรียบเพราะว่าเป็นแก๊ส refill ทั้ง2กระป๋อง จะได้เป็นเงื่อนไขเดียวกันนะครับเตาก็จะใช้เตาจีน ราคาประมาณ ไม่ถึง200นะครับเป็นตัวทดสอบในวันนี้เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับเติมน้ำก่อน เริ่มด้วยหม้อ Titanium นะครับ น้ำหนักเปล่าดีก่อนเช็คก่อนดีกว่าชุดนี้เท่าไหร่119 กรัมนะครับสแตนเลส น่าจะหนักกว่าหน่อยเพราะมันมีหูหิ้ว217นะครับต่างกันเกือบ100 กรัม นะครับถ้าอยู่บ้านก็ไม่เท่าไหร่ มันจะต่างกันตอนเราแบกเป้ ขึ้นไปข้างบนนะครับ เดี๋ยวใส่น้ำด้วยหม้อสแตนเลสก่อนเลย แทนน้ำหนักเป็นศูนย์ก่อน นะครับ500เกินครับเกินเอาเทออกก่อน ขาดอีก นิดนึงนะครับมันชั่งยาก500นะครับเดี๋ยว ปิดฝาไว้ก่อน มาถึงหม้อสแตนเลส พอดีเราก็มาจัดเตรียมอุปกรณ์ก่อนอันนี้ก็500นะครับทั้ง2อันเดี๋ยวเอาตาชั่งออกไปก่อน อันนี้ก็จะประกอบ หัวเตานะครับเข้ากับถังแก๊ส แคมปิ้งนะครับซาลาเปาบ้านเราเรียกแก๊สซาลาเปาขนาด230กรัมนะครับ น้ำหนักกระป๋องรวมแก๊สประมาณ380จากโรงงานมานะครับ โอเคเดี๋ยวผมติดตั้งตรงนี้ก่อน นะครับอยู่ในหินมันจะได้ช่วย
เดี๋ยวก็
จัดเตรียมอุปกรณ์นะครับใช้ ตัว หม้อ Titanium ก่อนนะครับ เราขยับให้เข้าที่ อันนี้มาเทิร์นนาฬิกานะครับจะได้เห็น อันนี้วางนี่รอ นะครับเป็นการทดสอบ เตาตัวเดิม แก๊สคนละกระป๋องที่ น้ำหนักบรรจุใกล้เคียงกันนะครับจะได้ไม่มีตัวไหนได้เปรียบเสียเปรียบในเรื่องแรงดันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะมาลองตัวหม้อ Titanium เลยนะครับ น่าจะเห็นครบนะ เริ่มจับเวลานะครับ เปิดก็ ไฟล้นตูดนิดนึงผมจะให้ หินมันบังลมให้ด้านหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองดูว่าอันไหนจะเดือดก่อนกัน เดี๋ยวจับฝารอไว้ก่อนเดี๋ยวพอรอแล้วจับไม่ได้อีก แง้มๆ ตัวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวร้อนแล้วเอาลงไม่ได้นะครับ เดี๋ยวกระป๋องมาเริ่มเขย่าก็น่าจะรู้ว่ามันเริ่มเดือดแล้วนะครับ แล้วก็จะเปิดแบบ ธรรมดานะครับไม่ได้ว่าเปิดสุด หวดแก๊ส เพราะว่ามันเป็นการเปลืองโดยใช่เหตุ นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไป1 นาทีแล้ว ตอนที่เราทดสอบในสภาวะแวดล้อมแบบปิดนะครับไม่มีลมพัด ตัวหม้อสแตนเลสใช้เวลาประมาณ4 นาที ถึง4 นาที 20 วินะครับ ในการต้มน้ำ500 มิลลิลิตรให้เดือดนะครับ อันนี้เดี๋ยวเรามาลองดูหม้อ Titanium ว่าใช้เวลาน้อยกว่าหรือเปล่า ในทางทฤษฎีแล้วก็น่าจะน้อยกว่านะครับเพราะว่า นำความร้อนได้ดีกว่าตัวสแตนเลสนะครับ เดี๋ยวเราจะมาทดสอบวันนี้ว่ามันจะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่านะครับ วันนี้ไม่ได้มีเอาเทอร์โมมิเตอร์มานะครับก็เลย ไม่เห็นเข็มมันขึ้น พอดีมาออกแคมป์ก็ ไม่ได้เตรียมเทอร์โมมิเตอร์มาด้วย เดี๋ยวประมาณ4นาทีแล้วมาเปิดดูดีกว่าครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว2นาที7วินาทีนะครับ เดี๋ยวเราก็รอดูไปพร้อมกันครับ ลมพัดแรงนะครับแก๊สสำลักเลย อันนี้ก็เป็นตัวแปรที่ควบคุมไม่ได้นะครับก็ นิดหน่อยครับได้เปรียบเสียเปรียบกันนิดหน่อย ไม่ได้ทำที่บังลมไว้นะครับ เดี๋ยว3นาทีครึ่งเราจะแอบเปิดดูนะครับ อันนี้รอไปก่อนจะได้ไม่สูญเสียความร้อนไป หลังจาก ตัว Titanium ต้มเสร็จแล้วนะครับผมจะรอให้เตาเย็นลงประมาณ10นาทีก่อนแล้วมา วัดอีกรอบหนึ่งจะได้ไม่มีความร้อนสะสมค้างอยู่บนหัวเตานะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับเพราะว่ามีรถเข้าออกข้างๆในพื้นที่นะครับ ก็ไม่ได้เป็นพื้นที่ปิดขนาดนั้น ตอนนี้ก็3นาทีครึ่งนะครับ28เดี๋ยวเราเปิดดูเลยยังไม่เดือดนะครับ แต่เริ่มมีแรงสั่นสะเทือนแล้ว เดี๋ยว4นาทีจะเปิดดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ถ้ามีเทอร์โมมิเตอร์มาก็จะ ชัดเจนกว่านี้ แต่นี้เราอาศัยน้ำเดือดเป็นสัญญาณแล้วกันนะครับ เมื่อฝาหม้อเริ่มกระดิก นี่ก็จะใกล้4นาทีนะครับนี่4นาทีแล้ว เดี๋ยวแอบเปิดดูสักหน่อย เริ่มมีฟองขึ้นแล้วนะครับ แต่ยังไม่เดือดพล่านน่าจะประมาณ 85-90 องศา จากนี้ไปผมจะเปิดฝาไว้นะครับจะได้เห็นสังเกตว่ามันเดือดจัดขนาดตอนไหน ก็4นาที20วินะครับเริ่มมีฟองอากาศขนาดเล็กแล้ว นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตขยับกล้องให้ดูไปด้วยกันนะครับ นี่นะครับ4นาที30วินะครับน้ำก็เดือดแล้วนะครับ โอเคครับตัวนี้ประมาณ4นาที30วินะครับสำหรับหม้อ Titanium ปิดแก๊สก่อนนะครับ เมื่อกี้ประมาณ4นาที30วินะครับ Titanium นะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะรอ เตา เย็นก่อนนะครับสัก10นาที เดี๋ยวกลับมา กับ หม้อสแตนเลสนะครับก็มาโอเคครับ สรุปผลในการต้มหม้อ Titanium นะครับ แก๊สตอนแรกเรา ตอนยังไม่ทันเริ่มจุดนะครับมี364กรัมนะครับเดี๋ยวลองดูว่า4นาทีครึ่งตอนที่น้ำเดือดเนี่ยมันใช้แก๊สไปกี่กรัมนะครับ เดี๋ยวก็ลองมาคำนวณผลไปด้วยกันนะครับผม เดี๋ยวผมวางตาชั่งก่อน นะครับตอนแรกกระป๋องนี้หนัก364กรัมนะครับ ตอนนี้เหลือ355กรัมนะครับ เดี๋ยวเรามาลองคำนวณดูนะครับว่ามันใช้แก๊สไปกี่กรัม ใช้แก๊สไปนะครับ9กรัมนะครับ ใช้แก๊สไปทั้งหมด9กรัมนะครับในการต้มน้ำ500มิลลิลิตรเดือดใน4นาที30วินาที ตอนนี้หัวเตาก็เย็นแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะ มาลองทดสอบ ต้มน้ำเดือด ในหม้อสแตนเลสนะครับกับแก๊สกระป๋องนี้ ตอนนี้มีน้ำหนัก367กรัมนะครับ ในตอนแรกที่เราชั่งไปแล้ว เดี๋ยวเราจะมาลองต้มไปพร้อมๆกันดูว่า มันจะเร็วกว่าจริงไหมนะครับ ผมวางที่เดิม ให้มันบัง ลมไว้นะครับด้านหนึ่ง จุดแก๊สก็ใช้ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราไม่เปิดสุดเพราะว่ามันใช้จริงมันจะเปลืองนะครับ นะครับเห็นหรือเปล่าเดี๋ยวผมโฟกัสใหม่ นาฬิกาจับเวลานะครับ เห็นหรือเปล่า โอเคนะครับ เห็นนะ เริ่ม เปิดแก๊สก็ให้มันเลียก้นนิดหน่อยนะครับ ไม่ได้เปิดให้มันล้นมา เพราะว่า เสียทิ้งเปล่าๆนะครับ อันนี้อยู่ในสภาพแวดล้อมเปิดนะครับมีลมพัด บ้างปะปายบางเวลานะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาดู ว่า ชุดนี้ ผมว่าเวลา น่าจะต่างกันนิดนึงนะครับชุดนี้ ไม่รู้ว่าสแตนเลสจะช้ากว่าหรือเปล่า นะครับเวลามันลมพัดมันจะสำลักนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว40วินาทีนะครับ เดี๋ยวช่วง4นาทีเดี๋ยวเราเปิดฝาเลยดีกว่าเพราะว่า น่าจะใช้เวลาแทบไม่หนีกันมากดีกว่านะครับ ที่ผมคิดไว้ตอนนี้เพราะว่าที่ทดสอบในที่ปิดก็ประมาณ4นาทีมันเดือด แต่ตอนนี้มีลมพัดบ้างน่าจะเดือดช้ากว่าในห้องปิดนะครับ เดี๋ยวเราดูไปพร้อมกันเลย ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว1นาที6วินาทีนะครับ นี่ก็มาอยู่ใน กางเต็นท์ camping outdoor อยู่นะครับวันนี้ เป็นวันที่1มกราคม2564นะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว1นาทีครึ่งนะครับ เดี๋ยววันนี้มี ตัวแถมแล้วกันเป็น Soto Windmaster นะครับ อยากรู้ว่ามันจะใช้เวลา ได้เร็วกว่าเตาราคาไม่ถึง200หรือเปล่านะครับเพราะว่ามันค่าตัวค่อนข้างเอาเรื่องอยู่ หลัก 2,000 กว่าบาทนะครับ เดี๋ยวลองมาต้ม test ไปพร้อมๆกันเลยนะครับ ถือว่าเป็นตัวแถมแต่ยังไม่ได้ขอเป็น full review Soto Windmaster นะครับเดี๋ยวทำไว้เป็น episode หน้าอันนี้เตามีการ เด้งนะครับ กระเชาะเฉยๆนะครับเดี๋ยวร้อนแล้วมันจับไม่ได้ก็เลย เขย่าไปนิดนึงนะครับ ตอนนี้ก็2นาที13วินาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวช่วง4นาทีผมจะเปิดฝาเลย แล้วก็ ยกกล้องให้เพื่อนๆได้ดูไปพร้อมๆกันนะครับอันนี้ผมก็ไม่คิดว่ามันจะ ใช้เวลาใกล้เคียงกันนะครับตอนแรกคิดว่า Titanium มันต้องเหนือกว่า เดี๋ยวทดสอบกันรอบนี้น่าจะรู้ผลเลยว่า มันจะต่างกันขนาดไหนนะครับ ตอนนี้ก็2นาที50วินาทีแล้วครับ เดี๋ยวช่วงเข้า4นาทีผมจะเปิดฝา นะครับ อาจจะมีเสียงรบกวนบ้างนะครับเพราะว่าข้างๆเขาก็ ตั้งวงแคมปิ้งกันแล้วครับ ก็มีการ กงเหล้ากันแล้วครับ เริ่มมีการสั่นสะเทือนในหม้อนะครับ อย่าง นะครับแต่เริ่มมีควันออกมาแล้ว เดี๋ยว4นาทีเราจะเปิดฝานะครับ ตอนนี้ก็3นาที19วิแล้วนะครับ เดี๋ยวรอ4นาทีจะเปิดฝา ตอนนี้ก็รอให้มันใกล้เดือดก่อนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเตาจีน ซื้อมาประมาณ180 บาทนะครับแต่ถ้ารอได้ก็สั่งจากจีนก็ราคาแค่ ประมาณ140 กว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ รอใช้ สิทธิ์ในการส่งฟรีก็ไม่เสียค่าส่งนะครับ แต่นี้ผมซื้อในประเทศก็ประมาณ180นะครับ รอวันเดียวได้เลยนะครับ ร้านก็นี่4นาทีแล้วโอเคเดี๋ยวผมเปิดฝารอเลย จะได้รู้ว่ามันจะเดือดเวลาไหนนะครับ ก็มีลมพัดมาเล็กน้อยนะครับตอนนี้ ในหม้อก็เริ่มเป็นฟองนะครับแต่ยังไม่เดือดพล่านนะครับ ตัวนี้ก็4 นาทีครึ่งแล้วนะครับน้ำยังไม่เดือด น่าจะประมาณเลทกว่าอีก15 วินาทีนะครับถึงจะเดือดจัด เดี๋ยวรอเดือดผมจะยกเข้าไปหา นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตขยับกล้องเข้าไปนะครับ นี่ ตอนนี้ก็4 นาที 50 วิแล้วนะครับน้ำกำลังจะเดือด นะครับ นี่ก็เดือดแล้วนะครับ4 นาที 50 วินะครับน้ำถึงจะเริ่มเดือดนะครับ โอเคเดี๋ยวกดหยุดเวลา 4.50 นะครับเดี๋ยวมาชั่งน้ำหนักดูว่า ใช้แก๊สไปกี่กรัมนะครับ อันนี้มันจะร้อนอยู่จับไม่ได้แน่เลย ไม่ค่อยร้อนนะครับอุ่นๆเดี๋ยวจะบิดหลบ356 กรัมนะครับ เดี๋ยวคำนวณแป๊บหนึ่ง เดี๋ยวมาสรุปผลสำหรับหม้อสแตนเลสนะครับที่ใช้เวลาทั้งหมด4 นาที 50 วินาทีในการต้มน้ำ 500 มิลลิลิตรให้เดือดโดยใช้แก๊สไปทั้งหมด 11 กรัมนะครับ ต่างกับหม้อ Titanium ใช้เวลา 4 นาที 30 วินาทีนะครับใช้แก๊สไปประมาณ 9 กรัมนะครับ ก็เดี๋ยวรอ เตาเย็นสักพักนะครับให้หม้อเย็นก่อนเดี๋ยวผมจะเอา Soto Windmaster มานะครับเตาประมาณ 2,000 กว่าบาทนะครับดูว่ามันจะใช้เวลาน้อยกว่า ไอเตาจีน100 กว่าบาทหรือเปล่านะครับเดี๋ยวรอ หม้อเย็นก่อนเดี๋ยวมาต้มต่อเริ่มจะหมดแล้วนะครับอันนี้ผมก็ใช้หม้อ Titanium นะครับ ชั่งน้ำไว้ที่ 500 แล้วนะครับโอเค เดี๋ยว ผมเตรียมอุปกรณ์แป๊บหนึ่ง ก็ใช้ Soto Windmaster นะครับนี่ ก็จะ พับมาเล็กกระจิ๊ดเดียวเองอยู่ในฝ่ามือได้อันนี้ไม่ขอรีวิวนะ จะดูเวลาเฉยๆนะครับเดี๋ยวเรา ในคลิปหน้าเราจะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่ง แกะออกมาก่อนนะครับมันจะเหมือนแมงมุมพันอยู่ตอนนี้ นะครับอ้าก่อน ปึ๊บ แล้วเราก็มาหนีบคอมัน นะครับมันจะเกาะตรงนี้พอดีเนี่ยข้างบนเกาะบนข้างล่างก็เป็นสปริงล็อก นะครับเดี๋ยวชั่งน้ำหนักให้ดูดีกว่าหนักเท่าไหร่ คร่าวๆก่อนคร่าวๆยังไม่ full review นะครับ เดี๋ยวต้องไปรีวิวใน ที่บ้านนะครับดีกว่า86 กรัมนะครับ ตัว หัวเตานะครับ เดี๋ยวดูน้ำหนักแก๊สในกระป๋องก็เหลือเท่าไหร่ 359 กรัมนะครับเอาเสร็จแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำหนักกระป๋องแก๊สที่เหลือหนัก359รวมกระป๋องนะครับก็ ลงสถิติไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวดูว่าจะใช้เวลา ได้เร็วกว่าแล้วก็ประหยัดเชื้อเพลิงกว่าเตาจีนราคาไม่ถึง200แล้วก็เอาน้ำขึ้นมานะครับเดี๋ยว condition เดิมคือประมาณ4นาทีผมจะเปิดฝาเพื่อดูว่ามันจะเดือดเมื่อไหร่ นี่ก็คายประมาณ3รอบแล้วเนี่ย แก๊สยังไม่ค่อยออกนะครับ โอเคเริ่มจับเวลา ก็เร่งให้มันไฟเลียก้นนิดนึงนะครับ โอเคพอมีเสียง แต่รู้สึกว่าเสียงเงียบกว่าเตาจีนเยอะมากนะครับ เดี๋ยวลองเร่งให้มันเสียงเท่ากันดีกว่า นะครับจะได้ ดูว่ามันจะร้อนจริงไหม ประมาณนี้ของจีนนะครับ แต่นี่ไฟออกมาจากตูดสวยมาก เดี๋ยว4นาทีเปิดดูแต่ผมคิดว่ามันน่าจะเดือดก่อนนะ ราคาก็ประมาณ 2,500 นะครับพูดเบาๆนะครับ เพราะหลอกเมียแค่700 บาท ตอนนี้แสงก็เริ่มหมดแล้วนะครับอาจจะดู มืดๆนิดนึงนะครับ เดี๋ยวจะคอยแอบเปิดดูเป็นระยะแต่จะเปิดเลยที่4นาทีนะครับเดี๋ยวเป็นมาตรฐานอ้างอิงไว้ก่อน แต่เสียงเงียบกว่าเตาจีนเยอะมากครับ อันนี้สถิติเก่าคือ4นาทีครึ่งกับ เตาจีนนะครับ หม้อไทเทเนียม น้ำ500 มิลลิลิตรนะครับ เดี๋ยวประมาณ3นาทีกว่าเดี๋ยวจะเปิดดูนะครับ ก็เดี๋ยวพูดคร่าวๆว่าตัว Soto Windmaster ตัววาล์วมันจะมี regulate นะครับคือปรับแรงดันให้คงที่สม่ำเสมอนะครับ ไม่ค่อยวูบวาบนะครับ ก็เป็นเตาจากญี่ปุ่นนะครับอันนี้ผมก็ยังไม่ได้ดู ตัว specification อย่างละเอียดนะครับเดี๋ยวจะทำ full review ให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ ตัว Soto Windmaster นะครับ ประมาณ 2,500 นะครับตัวหัวเตาเล็กๆน้ำหนักเบามากนะครับเมื่อกี้80 กว่ากรัมอยู่ในฝ่ามือพอดีนะครับ ตัว เคสมันก็จะให้มาแค่ถุง ผ้าร่มอย่างเดียวนะครับ ถุงก็ ไม่มีอะไรเลย นะครับ Made in เวียดนามนะครับอันนี้ ก็ดู ธรรมดานะครับวัสดุในการทำตัว pouch ที่ให้มานี่ตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปรับ ตึงรูดเชือกธรรมดานะครับ ตอนนี้ก็ผ่านไปแล้ว2นาที10วินาทีนะครับ อาจจะต้องเปิดแฟลชช่วยหรือเปล่านี่ผมไม่แน่ใจนะ แต่เห็นไฟเลียขอบก้นสวยมากนะครับ มีเสียงแปลกๆก็เดี๋ยวลองแอบดูนิดนึงนะ อย่าง นะครับ ผมว่าน่าจะ3นาทีกว่าเดือดแล้วแหละ ดูจากเสียงน้ำนะครับ เดี๋ยวดูว่ามันบริโภคแก๊สดุหรือเปล่านะ แอบดูเหมือนได้ยินเสียงอย่าง แต่ผมคิดว่าน่าจะเดือดก่อน4นาทีด้วยซ้ำ เพราะว่าหม้อเริ่มสั่นแล้วอะ ยัง งั้นประมาณ3นาทีกว่าแล้วผมจะค่อยๆเปิดดูเป็นระยะนะครับ เพราะว่าผมว่าใกล้เดือดแล้วแหละ ตอนนี้ก็3นาทีพอดีนะครับ เริ่มแล้วนะครับโอเคแล้วผมขออนุญาตขยับกล้องดูไปพร้อมกัน นะครับ เปิดแฟลชด้วยนี่เดือดแล้วนะครับใช้เวลาแค่3นาทีประมาณ 10-15 วินาทีนะครับเดี๋ยวลองดับแก๊สเลย เดี๋ยวลองมาชั่งน้ำหนักดูว่าใช้แก๊สไปเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาดูนะครับว่ามันใช้แก๊สไปทั้งหมดกี่กรัมนะครับ เดี๋ยวปิดเลย เมื่อกี้ใช้เวลา3นาที15วินะครับ เดี๋ยวดูน้ำหนักแก๊สว่าใช้ไปกี่กรัม น่าจะกินน้อยนะเพราะว่าเสียงมันเงียบมาก แต่มันออกแบบหัวเตาส่งเข้าตูดหม้อเต็มที่นะครับ โอเค อันนี้ก็348กรัมนะครับ เดี๋ยวมาดูผลนะครับก็ใช้แก๊สไปทั้งหมด11กรัมนะครับ แต่เวลาที่น้ำเดือด เร็วกว่าเดิม หลายเท่าตัวนะครับอันเก่ามัน4นาทีครึ่งอันนี้แค่3นาที15วิโอเควันนี้ก็ ขอสรุปคลิปเพียงเท่านี้นะครับถ้าชอบกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับสวัสดีครับ